สวัสดีตอนสาย
60 พุ่นแล้ว 160 พุ่นแล้ว
แดดยึ่งอันตะเงินหูล้าน บรรยากาศกกอกตอนนี้นะคะนี่เนี่ยมานั่งผิงแดดได้ค่ะนี่นะ
นั่งพิงแดดมันหนาว
คนจ่อยจะหนาวค่ะว่าคนอ้วนจะไม่หนาว ยายเวิร์นจ่อย
แต่เช้าก่อไฟผิงมันหนาว
ยายเวิร์น ผู้ลูกแต่เช้าผู้กับเพิ่น
ลุกแต่เช้า
เมื่อเช้านี้ค่อยเหลียวหาปกติยายเวิร์นออกมากวาด
ค่อยเห็นอยู่เจ้าเห็นจัง
เอ็ดข้าวต้มเมื่อเช้านี้
ค่อยตื่นก่อนเจ้า
เอ็ดข้าวต้มเมื่อเช้านี้ หนาวหนาวแล้วโอ้เอ็ดข้าวต้มก่อนวะ
หนาว มาทั้งที่มาก็ยังใช้เสื้อให้นี่
นี่ดูนะคะอันนี้คือหมายายเวิร์น เจ้ารวย รวยรวย รวย
รวยดูสินั่น
หันมาหน่อย
ดูกินขนมมองกินขนมเดี๋ยว FC จะส่งขนมไหม
รูปหัวใจอยู่หน้าพระแล้วนะ
นี่นะคะ
มองกล้องลูก
สัญลักษณ์ของเขาคือมีรูปหัวใจอยู่
รูปหัวใจ
ตรงหน้าผาก
ตรงหน้าผากเป็นเองนะคะอันนี้นะเป็นตั้งแต่เกิดรูปหัวใจนะแต่นักเลงมาก นักเลงมาก เจ้าปึ๊ดนะคะบุ เจ้าปึ๊ดนะกลัวเจ้ารวย มีได้สู้
มึงใหญ่เท่านั้นค่ะ
มันเป็นเพิ่นนั่นน่ะ
มุกมด
อันมาบะเบียครบ เขาก็ซื้อยามาทาเฮ้อยังได้ดี โอ้ยมีหูจักหดน้อยหดใหญ่เด้ออันมาลุงอันนั้นนะ
หนาวอากาศมันหนาวมันเย็น
ไปเลาะก่อนค่ะจังน้อยยังเราไปสวนเพื่อไปวัดแล้วเนาะ
วันพฤหัส
วันพฤหัส
เขายังละไปเขาเมเตเมเตอเขาอีนี่มีหน้า
อันอาจารย์เอาพักมาน่ะนะ
เอาผักมาหลาย
แต่ค่อยเพิ่นว่าเราซื้อหมูให้เขาไปพัดแล้วค่อยมาไม่ทันตะลี่ขึ้นมาแล้วตะลี่ไปแล้ว
บอกมันเด้อกันเอาโลนึง
อันนี้จากโมงแล้วลืมเบิ่งนาฬิกา ลืมดูนาฬิกา เอาหญิงเธอไม่ได้ลงวัดบ่ โอ้ลงอยู่ คุณนายย้อมสี เบมันย่าหน้าเลยอ้อมาแม่ตะขี้ตะไฟนะ แล้วบอกเก็บโทรแล้วบอก
เหลือแต่ของไอ้บัตรครับนี่ละมั้ง ของเจ้า หมดแล้วล่ะ500
นี่ค่ะเก็บค่าน้ำนะคะ พ่อยายสิงห์กับพ่อออโต้ พ่อยายสิงห์จะได้ไปนอน นอนมุกเหรอมะ มุกบ่ผู้ใหญ่
พารารีสอร์ท นอนรีสอร์ท
โอ้ ตาสิงห์จะได้ไปนอนรีสอร์ท ไปประชุมค่ะ สองมื้อ เขาน้อยกรีดยางผู้เดียวแล้วบ่าสองคืนแล้ว โอ้ย ฮู้จักว่าไปนอนซะของไปกรีดมื้อเช้านี้
คืนติ
โอ้
ของผมกับบ้ามื้อนี้แล้วไปกรีดมาแลง มื้อนี้กับมื้ออื่น
จะไปกรีดหัวแลงกะหนึ่ง แล้วก็ไปกรีดซ้ำแจ้งกะหนึ่ง
พอดีถ่าแต่ไปยอดมันว่า ถ่าแต่ไปยอดก็แล้วเนาะ
ฮะ โอ้ย เอามาแม่ โอ้ย อย่าเอ็ดของข่อยหีเด้อ มีอะไรบ้าง ใส่นี่ ปูนจกออก อ๋อ ปีเสียก่อน
ยัง
หมดแล้วมันบอก อายายปุ้ยไม่ได้ลงวัดบ่
ลงจ้า
ขึ้น คือ
นี่แกงหน่อไม้ผักกระจองตำแจ่ว
เออ อันมีคนไปโละแล้วบ่ผัก
ยัง
ประกาศยังไม่ลง
มีแต่ผู้เฒ่าได้ลงน่ะ อันนี้ค่อยลวกผักกระจองลงนี่น่ะ
พระอาจารย์เพิ่นเอาผักมาน่ะนะ
โอ้ เดี๋ยวไปลวกก่อน
เออ โละ โละสีอันนั้นนะเด้อ อย่าเอ็ดแข็งเลยเด้อเพิ่นบอก
เอาใส่เกลือใส่ผงชูรสเนาะ ลวกเนาะ
แล้วก็บีบเนี่ยใส่น้ำไหล บีบเข้าไป
บีบมุมๆ เนาะ
เออ นิ่มๆ
โอเค โอเค
ไปลงมาค้างค่ะ
เดี๋ยวไปลงวัดค่ะ ข้างอันนั้นค่ะ
ได้เพื่อลงเลยเหรอ
สายก็ได้ดอก เขาเอ็ดข้าวต้มมื้อเช้านี้ สีสายๆ ก็ได้ เขาเอ็ดข้าวต้ม เห็นมีเปล่านะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ปิ้งอันนั้นก่อน
ไปรถ ไปรถกำนันแบบนี้
รถอันสารวัตรคนเดียวก็สารวัตรเล่านะ คนที่ว่าป่วยนะ
ไปทุกหมู่บ้านบ่
นะ จักไม่รู้จัก โซนทางนั้นไม่รู้จัก แต่ว่าโซนทางเฮานะ เขาแจ้งหาฟ้าบ้านคำพูดนะ
อ๋อ
หาคนหนึ่งคนหนึ่ง
ไปประชุมเลย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สิงห์อุกอั่งไม่อยากไปนอน
โอ้ แล้วผู้โตแล้วเฮ้ยกำนันหาเฮ้ย เขาเอาเสื้อกกตเขายังไม่รู้จัก
ผู้ใหญ่มีหูจักแล้วเฮาแห่งไก่
ไม่ได้แกงมาซื้อเสื้อกกตไปเด้อ
เสื้อกกตสิเหลืออยู่สิเหลือใด
มันได้ตัวนึงของคอยน่ะ เอาอยู่บ่
โอ้ย ไม่ต้องเอาดอก มันไม่ได้ก็คือมีซื่อ ไปประชุมเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะ ประชุม กกต. ไปนอนนะคะ มันมุก เขาขี้เกียจกลับมา วันนี้กับพรุ่งนี้ โอ้ย กรีดยางผู้เดียวแล้วพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ บรรยากาศตอนสายๆ กกอก วันนี้ได้ไปทำงานก่อน เริ่มมีกองไฟอยู่ริมถนนนะคะ ตอนเช้าๆ อากาศหนาว หนาวแบบหนาวหนาวมาสองสามเช้าแล้ว แต่พอตะวันออกประมาณนี้ก็จะ จะอุ่นแล้ว เบไม่ได้ปิ้งข้าวจี้บ่
เบ เบ ไปสองมื้อนี่น้ำหาด
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ แต่สิงห์บอกว่ากันไปสองมื้อนี่น้ำหาดในเบิ่งเอา <laughs> กะย่าแล้วเนาะเบ เบเอ้ย ฉันก็มีสำรองไว้ 2,000 ลิตร บุสันไม่ได้คั่ง <laughs> สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ